อยู่กับชอและบาสเงาวับ วันนี้มาอยู่ที่งาน Art in Soi นะครับ ซอย 35 สารคามคราฟที่เนี่ยทุกเดือนเขาจะจัดงาน Art in Soi นะ ดูจากในซอยเนี่ยก็จะมีทั้งงานศิลปะ มีของขายมีของคราฟต์นะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นบาสเงาวับ เราก็เลยจะมาหานักบาส หรือแม้ไม่ใช่นักบาสก็ได้ แต่เขาจะต้องชูตบาสลงในห่วงบาสเงาวับอันนี้ มีของรางวัลให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชูตลง วันนี้ก็คือ The Random Shoot นั่นเอง เพราะฉะนั้นไปดูกันนะครับว่าใคร ที่จะชูตลง คุณเดาไม่ถูกหรอกว่าผมจะหันตอนไหน สามารถชูตลงห่วงได้ไหมครับ
ผมไม่ค่อย
ลองดูนะครับ <laughs> เรามาเจอคนที่บุคลิกเหมือนนักบาสท่านหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ลองดูนะครับว่าจะชูตลงไหม ยังไม่ลงนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ ยังไม่ลงนะครับ1 2 3เฮ้ยโอ้โหนิดเดียวขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ยังไม่ลงนะครับ เดี๋ยวหาต่อไป ขอโทษนะครับ จะรบกวนให้ชูตบาสให้หน่อยได้ไหมครับ เราก็ดูจากคนที่ดูลักษณะบุคลิกแล้วใกล้เคียงกับนักบาสนะครับ โอเคครับชูตมาที่ใจผมนี่ ขอบคุณมากครับ ยังไม่ลงนะครับ ยังไม่ลงครับ นี่นะครับ ท่านนี้เล็งไปที่ห่วงแล้ว เฮ้ยลงครับ อันนี้ไม่ได้ช่วยนะชื่ออะไรครับ
ไข่มุกค่ะ
คุณไข่มุกนะครับเรียนหรือทำงานนะครับ
ทำงานค่ะ
ทำงานแล้วนะครับ ปกติเล่นบาสไหมครับ
ไม่ค่ะ
แล้วทำไมวันนี้ถึงชูตแม่นมากขนาดนี้ครับ มีเทคนิคอะไรครับ
คนถือห่วงหรอ
อะไรนะครับ
คนถือห่วงหรอ
คนถือห่วงหล่อแล้วครับ ผมก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วย งั้นเอาของรางวัลให้เลยก็แล้วกันครับ <laughs> ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงจริงๆ ขอบคุณครับมอบของรางวัลครับให้คุณไข่มุกนะครับฝากเพจนี้ด้วยนะครับบาสเงาวับนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อคิงคิงค่ะ
ครับลองชุดดูนะครับว่าจะลงไหมนะครับ เฮ้ยลงอีกแล้วยังไม่ได้ช่วยเลย ให้ไปเลยครับ มอบรางวัลให้กับน้องคิงคิงนะครับ เอ๊ะหัวทองทองนี่เขาเป็นนักบาสหรือเปล่านะครับเอ้ยแบบตาไม่น่าจะเล่นกับเราไปดีกว่า <laughs> นี่เจอแล้วเจอแล้ว จะเอาส่องไฟทางพี่สิครับ พี่ยืนอยู่นี่ครับผม อะไรวะเนี่ย ตอนนี้เราก็เจอคนที่มีบุคลิกคล้ายกับนักบาสท่านหนึ่งแล้วนะครับ สวัสดีครับ รบกวนชุดให้ลงห่วงหน่อยนะครับ ลงแล้วครับ <laughs> รันให้ครับขอบคุณครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อคิงครับ
เรียนหรือทำงานครับ
เรียนครับ
ทำไมถึงชุดลงครับ
เคยเล่นบาสครับ
ตอนนี้เล่นอยู่ไหมฮะ
เล่นอยู่ครับ แข่งไปวันนี้ครับ
แข่งที่ไหน
เทคนิคครับ
พรุ่งนี้ผมจะไปถ่ายที่เทคนิคเจอกันนะครับผมเน่พรุ่งนี้มีนัดกับอาจารย์เจ๋งอยู่ที่เทคนิคมา เฮ้ย ลงอีกแล้วฮะครับผมครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อขุน
ขุน เรียนหรือทำงานครับ
เรียนครับมมสครับการเมืองครับ
อ๋อการเมืองการปกครองปกติเล่นบาสไหมครับ
ไม่ครับผม
ไม่เล่นเลย
เตะบอล
เตะบอลขอบคุณมากนะครับฝากติดตามบาสเงาวับด้วยนะฮะ บางจังหวะเราต้องช่วยสุภาพบุรุษด้วยเพราะว่าเดี๋ยวช่วยแต่ผู้หญิงอย่างเดียว ช่วยผู้ชายด้วยเดี๋ยวให้น้องชุดก่อนว่าจะชุดลงไหมลูกเดียวนะครับ1 2 3เฮ้ยชึบเอ้ย ลงแบบไม่ได้ช่วยเลย
เสียงหนูมันแหบ
ได้เดี๋ยวพี่ไอ้นี่ช่วย ชื่ออะไรครับ
ฟางค่ะ
ชื่อฟางนะครับน้องชื่อฟางเรียนอยู่ที่ไหน
เรียนอยู่สคค่ะ
เรียนอยู่สารคามพิษนะครับปกติเล่นบาสไหม
ไม่ได้เป็นนักบาสแต่ว่าเล่นเฉยๆค่ะ
ทำไมถึงชุดลงวันนี้ วันนี้ก็ชุดลงแล้วก็ได้รางวัลไปนะครับขอบคุณน้องฟางด้วยนะครับขอบคุณครับลองดูนะว่าลงไหมนะให้ชุดลูกหนึ่งนะ ชื่ออะไร
พลครับ
อะไรนะครับ
ชื่อพลครับ
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
สารคามพิษครับ
สารคามพิษเนาะสารคามพิษนี่ขึ้นชื่อเรื่องบาสเกตบอลอยู่แล้วนักบาสด้วยใช่ไหมโอเคครับมา1 2 3เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ลูกคัดคัดคัดอันนี้ลูกครั้งแรกนะครับครั้งแรก1 2 3เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ เฮ้ยครั้งเดียวลงเลยน้องสุดยอด ครั้งเดียวลงนายมันสุดยอดจริงสมแล้วที่เป็นนักบาสสารคามพิษเอาพี่ฝากติดตามเพจบาสเงาวับด้วยนะครับ TikTok ด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับตอนนี้ผมก็มาเจอคนหนึ่งที่มีบุคลิกมีทรงเหมือนกับทรงเอไม่ใช่ทรงนักบาสนะครับดูเหมือนจะเล่นบาสเป็นนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อต้นครับพี่
คุณต้นนะครับปกติเล่นบาสไหมครับ
ครับผม ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ
งั้นวันนี้ต้องเล่นแล้วล่ะฮะถ้าชุดลงห่วงแสดงว่าคุณคือสุดยอดนักบาสเดี๋ยวมีรางวัลให้
ได้ครับพี่
ถ้าชุดไม่ลงห่วงแสดงว่าคุณเนี่ยไร้ซึ่งศักดิ์ศรีและ เกียรติยศเยอะไปหรือเปล่าลองดูนะครับว่าลงหรือเปล่านะครับ
โหพูดขนาดนี้ต้องลงแล้วล่ะพี่ถ้าพูดขนาดนี้
ศักดิ์ศรีทั้งหมดในชีวิตของคุณต้นกับลูกนี้1 2 3เฮ้ยเอ้ยลงครับยังเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีอยู่ ไม่มีรางวัลอะไรจะให้ครับนอกจากคำว่าสุดยอดครับ3 ครั้งครับสุดยอดมากสุดยอดมากสุดยอดมากครับขอบคุณคุณต้นครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับวันนี้งาน Art in Soi ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับเราก็มาดูบรรยากาศคนก็เยอะเลยเดี๋ยวเอาภาพ insert จากแบงค์ให้ดูด้วยว่าบรรยากาศงานในซอยเนี่ยเป็นยังไงเขาจัดกันทุกเดือนนะครับยังไงฝากไปกดไลค์ติดตามเพจ Art in Soi ด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกกันด้วยนะครับเจอกันครั้งหน้ามีอะไรสนุกๆที่เพจบาสเงาวับแน่นอนครับสุดท้ายขอให้มีความสุขกับการเล่นบาสบาสเงาวับ
บาสเงาวับ
บาสเงาวับ
บาสเงาวับ